ต้นบ๊วยแม่ย่านะ เขาไม่ได้ฉีดยานะคะ แมลงก็เลยเยอะ ถ้าไม่มีแมลงก็ลูกใหญ่เนี่ย เดี๋ยวจะได้เวลาเก็บแล้วนะคะ เพราะว่าจะไปดอง ปีนี้แม่ย่าบอกว่ามันโดนหมอกน้ำค้างนะคะ เพราะอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เนี่ยมันเป็นเพลี้ยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเพลี้ยเกาะเต็มเลย ถ้าเพลี้ยเกาะก็จะลูกเล็กนะคะ แบบนั้นดำๆ แม่ย่าบอกว่าไม่ได้ฉีดยานะ เนี่ย ถ้ากิ่งนี้สวยนะคะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยลูกสวย โอ้ลูกใหญ่มาก อืม
はい。あまりないですね。はい。
บ๊วยที่เราไปเก็บมานี่ได้มาแล้วนะคะ เราเลือกมาลูกแต่สวยๆนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้ทำบ๊วยดองเหล้านะคะ เราจะทำบ๊วยดองหวานนะคะ เป็นดองหวานคือเด็กๆก็ทานได้นะคะ วันนี้นะคะ เราที่เราจะมีก็คือบ๊วย แล้วก็น้ำตาลกรวดนะคะ น้ำตาลกรวดอันนี้มันจะเป็นน้ำตาลคริสตัลที่ใช้สำหรับดองนะคะ แต่ว่าพอดีว่าเรามีน้ำตาลอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เราก็จะเราก็เลยจะใช้บ๊วยแค่เราเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ น้ำตาลกับบ๊วยนี่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำส้มนะคะ น้ำส้มอันนี้เราใช้น้ำส้มของแอปเปิลนะคะ เป็นน้ำส้มสายชูแอปเปิล แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ โหล โหลเพื่อนๆนี่ก็ต้องทำความสะอาด ล้างให้เรียบร้อยแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาล้างบ๊วยกันนะคะ เวลาล้างนะคะ เพื่อนๆก็อย่าขัดแรงนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะถลอก ก็คือแค่เอาขนมันออก ล้างเบาๆก็พอนะคะ อย่า อย่าขัดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันเสียดสีกันแล้วมันจะถลอกนะ บ๊วยจะถลอก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีขั้วอย่างนี้ก็เอาออกไปด้วยนะคะ เวลามีขั้วเล็กๆอย่างนี้นะคะ ให้ใช้ไม้จิ้มฟันแคะออกนะคะ เพื่อนๆเราก็จะเอาบ๊วยมาซับน้ำให้แห้งนะคะ หรือว่าไปตากลมก็ได้นะเพื่อนๆ ตากลมแต่ไม่ต้องตากแดดนะคะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยว การดองน้ำเชื่อมของเราก็โถนี้เราทำความสะอาดฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาบ๊วยใส่ลงไปเราซื้อโหลมาใหญ่เพราะว่าเผื่อว่าปีหน้าเราจะทำเยอะขึ้นนะคะ ปีนี้บ๊วยของแม่ย่าเป็นแมลงเยอะนะคะ เราก็เลยได้บ๊วยไม่เยอะ แบ่งๆกันไปเราก็จะใส่เป็นชั้นๆไปนะคะ ทีที่เหลือเราก็จะเทใส่หมดเลย เราก็จะใส่น้ำส้มไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราดไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้ วันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะคอยดูเวลาน้ำตาลละลายนะคะ แล้วเราก็จะกลิ้ง เราก็จะทำการกลิ้งกลิ้งให้อ่าบ๊วยเนี่ยนะคะ โดนน้ำเชื่อมนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าบ๊วยมันแห้งบ๊วยมันจะเน่านะคะ เราต้องทำอย่างนี้ทุกวันจนกว่ามันจะละลายหมดนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บไว้ในที่เย็นหรือว่าที่ที่มันไม่โดนแดดนะคะ ประมาณสามอาทิตย์ก็ทานได้แล้วนะคะ
ตอนที่เราทำบ๊วยนะคะ น้ำตาลกับบ๊วยมันจะแยกกันใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำตาลมันยังแข็งอยู่ ให้เพื่อนๆนอนขวดแบบนี้นะคะ นอนโหลแบบนี้แล้วก็กลิ้ง กลิ้งเพื่อที่ว่าบ๊วยนะคะ มันจะได้โดนน้ำตาลเท่าๆกันนะคะ ไม่งั้นมันก็จะกระดำกระด่างนะคะ บ๊วยมันจะไม่น่ากิน ตอนนี้เราดองมาได้สามอาทิตย์แล้วนะคะ จริงๆสามอาทิตย์ขึ้นไปอ่ะกินได้แล้วนะคะ แต่ว่าน้ำตาลกรวดมันยังละลายไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรอให้มันละลายหมดก่อน